สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้อง
น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มนะ น้องฟิล์มบินมาไกลเลย บินมาจากปารีสเลยนะครับผม เราอยู่มุมไหนของโลกก็มาเจอกันได้นะครับ มีบุญก็มาเจอกัน อุปถัมภ์ค้ำจุนกันอยู่ก็มาเจอกันนะครับ เคสนี้เนี่ยเดินทางมาไกลติดต่อกันประสานงานกับทีมงานผมนะครับในที่สุดก็ได้มาเจอกันนะแล้วบินมาเมืองไทยคนเดียวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะมาคนเดียว
เออนะมาทำ หน้าอกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ ผมเสริมให้กี่ซีซีเนาะ
ให้สามเจ็ดห้าค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีโมติว่าอย่างดีที่สุดเลยนะครับ
โมติวา
โมติว่าอย่างดีที่สุดแล้วมีการรับประกันด้วย เคสนี้ดูแลโดยพี่นานะครับ พี่นาเป็นผู้ประสานงานติดต่อ อยู่ไกลกันถึงฝรั่งเศสก็มาเจอกันนะครับ ลองเล่าความรู้สึกหน่อยว่าพวกเราทีมงานเราดูแลหนูเป็นไงบ้าง
ดูพี่นาดูแลดีมากค่ะ แล้วก็คุณหมอตอบไวมาก
อืม เอออาจจะเป็นช่วงที่ว่าดึกหน่อยนะ
แล้วแบบ ใช่
เพราะเวลามันไม่ตรงกัน
ดึกมากบางทีหนูก็ดึก
เออ
หนูทักมาหาพี่นากี่โมงพี่นาก็ตอบตลอดเลย
เพราะว่าดึกเนี่ย
ตอบไว
ดึกเนี่ยขอโทษนะ
ใช่
ดึกผมจะสะดวก เพราะว่าผมเสร็จผ่าตัดแล้ว ก็จะตอบค่อนข้างไว แต่ถ้าช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยผมทำผ่าตัดอยู่ ตอบไลน์ก็ช้า ท่านที่โทรศัพท์มาผมไม่รับโทรศัพท์เลย เพราะว่าไม่สามารถจริงๆนะครับ อ่ะเชิญต่อครับโทษที
ใช่ แต่พี่นาตอบหนูไวมาก
พี่นาตอบไวอ่า
ใช่แล้วก็แบบถามตลอดตอนที่หนูผ่าตัดไปประมาณแบบวันสองวันอะไรเงี้ยพี่นาถามตลอดบางทีหนู
อืม ครับ กินยาหรือยังทานข้าวได้ไหมปวดแผลหรือเปล่า
ง่วงนอนใช่กินยาใช่ แต่ว่าหนูไม่ปวดแผลเลยแล้วก็หนูกินยาตามพี่นาบอกปกติใช่
อ่า โอเคแจ๋วมาก ตามเวลาบอก นะฮะ
แล้วก็
ไม่เขียวไม่ช้ำ
ไม่ค่ะแล้วก็ปกติใช่
ไม่ต้องใส่ท่อระบาย อ่า
แล้วก็ตื่นเข้าห้องน้ำได้ปกติ
ช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่แค่ประมาณวันหนึ่งแล้ววันที่สองหนูก็เริ่มเดินเองแล้วค่ะ
อ่า วันที่สองก็เดินเหินมาเองได้ใช้ชีวิตปกติเลยนะครับ
ใช่เริ่มเดินเองใช่
ก็เป็นคนไข้ที่เราอยากได้นะ อ่ะพูดแบบตรงๆ เพราะว่าผมตั้งใจผ่าตัดให้ คนไข้ก็ตั้งใจดูแลแผลผ่าตัด ตั้งใจดูแลผลงานการผ่าตัดของเรานะครับ วันนี้มาตัดไหมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีผลงานที่คนไข้ชื่นชมยินดีนะครับ พวกเราทีมงานเราก็ดีใจนะครับ นะครับ ก็เรียนฝากไว้นะครับ หนูมีอะไรจะฝากเพิ่มไหม
ก็อยากบอกทุกคนถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาหาคุณหมอได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ทักหาพี่นาก็ได้นะครับพี่นาตอบ
ไม่ ใช่
ตอบเร็วตอบไวถ้าไม่ป่วย
ใช่
<laughs> โอเค
ถึงป่วยแต่พี่นาก็ตอบหนูอยู่นะ
ครับผม ป่วยก็ตอบนะ โอเค
ใช่พี่นาตอบตลอดเลย
บางทีเธอเวียนศีรษะมึนศีรษะเธอก็ไม่ค่อยตอบนะ แต่ส่วนใหญ่จะตอบนะฮะ จะตอบเร็วนะครับ ก็เรียนฝากไว้นะครับ ท่านใดสนใจทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำตาสองชั้น เสริมจมูก เสริมคางนะครับ ฉีดดูดไขมันนะครับ แก้ไขสารแปลกปลอม รวมทั้งการผ่าตัดเสริมหน้าอกทั้งในโรงพยาบาล และในระดับคลินิกนะครับ เรียนเชิญปรึกษาผมนะฮะ ทีมงานของผมได้นะครับ ที่อัญญาวินคลินิก รัชดาภิเษกสามสิบสอง โดยคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่ง วันนี้ผมและคนไข้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ